สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่าน วันนี้นะคะจะพาทุกคนมารู้จักกับ ไม้ใบเขียวนะคะที่ ที่เรชอบอีกต้นหนึ่งนะคะทุกคนนั่นก็คือเสน่ห์จันทน์โกเมนนะคะทุกคนค่ะซึ่งตอนแรกตอนเลี้ยงก็รู้สึกเฉยๆนะพอเลี้ยงไปเลี้ยงมารู้สึกว่า หลงรักมากเลยค่ะชอบมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ต้นเสน่ห์อ่ะทุกคนเห็นใบที่มันห่อห่อตกๆนั้นไหมคะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเขาผ่านการโดนแดดมานะคะอันนี้เรถ่ายช่วงบ่ายนะคะ คอเขาก็จะตกนิดนึงนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นสีของหลังใบนะคะก้านใบเขาก็จะแดงอย่างนี้ค่ะทุกคน เอกลักษณ์นะคะของเสน่ห์จันทน์โกเมนก็ก็อยู่ที่สีก้านนี่แหละค่ะสีก้านที่เป็นสีแดงแบบเลือดหมูจนแบบแดงเข้มๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ลักษณะใบของเขานะคะที่เป็นรูปทรงรูปหัวใจนะคะทุกคนค่ะหลายๆท่านนะคะก็จะน่าจะทราบและก็รู้จักเสน่ห์จันทน์โกเมนในนามของเป็นไม้มงคลนะคะทุกคนค่ะแล้วนะคะเสน่ห์จันทน์โกเมนเนี่ยนะคะก็ยังเป็นเสน่ห์จันทร์นะคะเป็นต้นลูกนะคะที่เกิดจากการผสมนะคะระหว่างเสน่ห์จันทร์แดงและเสน่ห์จันทร์ดำค่ะทำให้ในเรื่องของความมีเมตตามหานิยมนะคะยิ่งมีความแบบปังมากยิ่งขึ้นนะคะก็เลยเป็นที่นิยมนะคะทุกคนค่ะที่เขานำไปทำเป็นเครื่องรางหรือว่าไปเป็นส่วนผสมของการทำพระเครื่องนะคะทุกคนเสน่ห์จันทน์โกเมนหรือว่าตระกูลเสน่ห์จันทร์ต่างๆไม่ใช่บอนนะคะแต่เป็นว่านค่ะทุกคนค่ะและในตระกูลเสน่ห์จันทร์ต่างๆนะคะ และก็โดยเฉพาะเสน่ห์จันทน์โกเมนนะคะถือว่าเป็นว่านเสริมโชคลาภนะคะเหมาะสำหรับสายมูว่ากันว่านะคะบ้านใดที่ปลูกหรือว่านำไปวางไว้ในร้านค้านะคะก็จะนำพาเรื่องโชคลาภนะคะทำการค้าขายเงินเข้ามาไหลมาเทมาเลยล่ะค่ะทุกคน ประโยชน์ของเขาเนี่ยนะคะก็ยังมีอีกมากมายนะคะเป็นไม้ที่เลี้ยงสวยงามนะคะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะโดยส่วนตัวคือเรชอบมากเลยค่ะทุกคนแล้วเขานะคะยังเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะช่วยทำให้บ้านเรานะคะมีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเสน่ห์จันทน์โกเมนก็เป็นไม้ที่เหมาะนะคะที่จะไปปลูกไว้ในอาคารหรือในบ้านเรานะคะเพราะว่าเขามีคุณสมบัติช่วยฟอกอากาศนั่นเองค่ะทำให้อากาศในบ้านเราบริสุทธิ์นะคะดูดสารพิษนะคะโดยเฉพาะสารเบนซินที่ลอยตามอากาศได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะ สับสนระหว่างเสน่ห์จันทน์โกเมนและก็เสน่ห์จันทน์แดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอกลักษณ์ของเสน่ห์จันทน์โกเมนกันก่อนดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกับเสน่ห์จันทน์แดงนะคะ ว่าเขามีความแตกต่างกันที่เราพอจะสังเกตได้อย่างไรบ้างค่ะ เอกลักษณ์ของเสน่ห์จันทน์โกเมนก็น่าจะอยู่ที่ก้านใบที่เป็นสีแดงเข้ม แล้วก็ลักษณะใบที่เป็นทรงกลมรูปหัวใจนะคะ ทุกคนค่ะแล้วถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ตรงหูใบของเขาจะมีลักษณะ ชิดติดกันเลยล่ะค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ใบนี้ก็จะชัดเจนเลยนะคะ หูใบเขาชิดเกือบติดกันเลยล่ะค่ะ แล้วลักษณะของใบของเขานะคะ จะเป็นมันเงานะคะ เส้นใบร่องใบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า เดี๋ยวเปรียบเทียบอีกหูใบ ตรงหูใบเขาจะมีลักษณะมนด้วยนะคะ ทุกคนคะถ้าดูดีๆนะคะ ร่องใบของเขาจะลึกค่ะ เป็นใบเป็นสีเขียวเข้ม ถ้าเลี้ยงดีๆ ใบจะขึ้นเงาเลยนะคะ ทุกคนคะ แล้วเรอยากให้ทุกคนนะคะ ดูในช่วงระหว่างหูใบจนมาถึงปลายใบนะคะ ไอ้ระหว่างตรงกลางนั้นอ่ะ มันจะกว้างนะคะ ทุกคน ลักษณะเขาจะกว้าง แล้วดูลักษณะปลายใบของเขา ปลายใบของเขาจะเป็นลักษณะกลมนะคะ อันนี้คือลักษณะหลังใบและก้านใบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอามาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะถ้าเราเลี้ยงดีๆนะคะ ทรงพุ่มเขาจะใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคน ทรงพุ่มใหญ่ใบเป็นรูปหัวใจ เลี้ยงดีๆใบจะขึ้นเงาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ที่เราพอจะเปรียบเทียบความต่างนะคะ ระหว่างใบของเสน่ห์จันทน์โกเมนกับเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ อันนี้ก็คือภาพเปรียบเทียบที่พอจะสังเกตได้นะคะ ทุกคนค่ะ ในเสน่ห์จันทน์โกเมนลักษณะใบเขาจะเป็นรูปหัวใจกลมๆใช่ไหมคะ ดูอ้วนๆหน่อยนะคะ แต่ในของเสน่ห์จันทร์แดงลักษณะใบรูปหัวใจของเขาก็จะดูเรียวยาวนะคะ ทุกคนค่ะ และดูที่หูใบนะคะ หูใบของเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ จะไม่ชิดติดกันนะคะ แล้วลักษณะหูใบก็จะมีความแหลมกว่านะคะ แต่ในโกเมนนะคะ หูใบจะเกือบชิดติดกันแล้วลักษณะหูใบจะเป็นทรงมนนะคะ ทุกคนและที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นปลายใบนะคะ ทุกคนสังเกตที่ปลายใบนะคะ ปลายใบของเสน่ห์จันทร์แดงจะลักษณะแหลม ค่อนข้างแหลมเลยนะคะ ทุกคน แต่ในลักษณะปลายใบของเสน่ห์จันทน์โกเมนจะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ในส่วนของก้านใบนะคะ เรมองนะคะ ในส่วนตัวเรมองว่าไม่ต่างกันนะคะ สีของก้านใบจะไม่ต่างกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เรก็เลยคิดว่าให้สังเกตความต่างที่ลักษณะใบจะชัดเจนที่สุด ทุกคนที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ก็น่าจะพอสังเกตได้แล้วนะว่าอันไหนคือจันทร์โกเมนและอันไหนคือจันทร์แดงเนาะ จะพาทุกคนมาดูต้นเขาเรียกต้นหน่อนะคะที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ในใบอ่อนของเขานะคะ สีเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ จะเป็นสีลักษณะนี้แล้วก็บางบางทีใบอ่อนของเขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ทุกคน นี่โชคดีทุกคนเห็นดอกของเขาไหมทุกคนดูดอกของเขาด้วยนะ ดอกลักษณะเขาจะเป็นสีแดงเลือดหมูอย่างนี้เลย และนี่เลยก็พยายามจะคลี่ให้ดูใบที่เขา เขาเรียกใบใหม่นะคะ สีเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ในบางใบจะเป็นสีชมพูเลยนะ ใครที่เลี้ยงเสน่ห์จันทน์โกเมนจะทราบดีค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ สีใบอ่อน ทุกคนรู้ไหมคะว่าเสน่ห์จันทน์โกเมนนะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างเซนซิทีฟหรือว่าเป็นไม้ที่อ่อนไหวนะคะ ทุกคน ทีนี้นะคะ เขาเป็นไม้ที่อ่อนไหวกับพวกสารเคมีมากๆเลยนะคะ ถ้าเขาไปโดนอะไรที่มันผิดแปลกนิดนึงก็จะทำให้ใบเขาเปลี่ยนสีค่ะ มันก็เลยทำให้มีบางกลุ่มนะคะ คนบางกลุ่มที่นิสัยไม่น่ารักนะคะ มิจฉาชีพนะคะ ก็ใช้ จุดอ่อนของไม้ตัวนี้นะคะ ก็คือทำให้เขาเป็นลักษณะด่างที่ไม่ใช่ด่างแท้ๆนะคะ เป็นด่างปลอมนะคะ ให้เขามีลักษณะด่างที่เหมือนกับบุษราคัมแล้วนำไปขายนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ ลาไปพร้อมกับเสียงฝนตกนะคะ ทุกคนค่ะ เสียงฝนตกจะช่วยบำบัดทำให้เรานอนหลับสบายนะคะ และสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ในวันฝนตกวันนี้ค่ะ แล้วก็มีความสุขกับการเลี้ยงไม้มากๆนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ